สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือนเพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลยตอน AVAV หุ้นสายลับ โดรนฮีโร่ตัวจิ๋ว พลิกโลก การรบจริงดิ เฮ้ย ทุกคนเคยคิดไหมว่าของเล็กๆ จิ๋วๆ ที่เรามองข้ามเนี่ย มันอาจจะมีพลังมหาศาลที่เปลี่ยนโลกได้เลยนะ อย่างบางทีเราเห็นโดรนตัวเล็กๆ บินอยู่ตามท้องฟ้า หรือในข่าวภาคสนาม เราอาจจะคิดแค่ว่ามันก็แค่ของเล่นไฮเทค หรือเป็นแค่เครื่องมือสำรวจทั่วไป แต่วันนี้ค่ะ เราจะพาไปเจาะลึกบริษัทหนึ่ง ที่ใช้ของจิ๋วเหล่านี้ล่ะค่ะ มาพลิกโฉมหน้าของการทหารการเฝ้าระวัง และกำลังจะไปไกลถึงอวกาศ นั่นก็คือหุ้น AVAV หรือบริษัท AeroVironment ค่ะ AeroVironment ไม่ใช่แค่บริษัทโดรนธรรมดานะคะ แต่เขาคือผู้นำระดับโลก ด้านระบบอากาศยาน ไร้คนขับ หรือที่เราเรียกว่า UAS Unmanned Aircraft Systems ขนาดเล็ก และอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ Loitering Munitions หรือที่บางคนชอบเรียกว่า โดรนพลีชีพนั่นแหละค่ะ ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของจิ๋วของพวกเขามันเจ๋งยังไง และทำไมมันถึงน่าสนใจ ในมุมมองของนักลงทุนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ฮีโร่ตัวจิ๋วแห่งสนามรบก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ โดรนลาดตระเวนทางยุทธวิธีของ AeroVironment ค่ะ พวกนี้เป็นโดรนขนาดเล็กที่ทหารสามารถพกพาไปได้ง่ายๆ แถมยังปล่อยขึ้นฟ้าด้วยมือเปล่าได้เลยนะ ขอยกตัวอย่างเช่น รุ่น Raven Wasp และ Puma ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีทหารหน่วยหนึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายและไม่คุ้นเคย การที่จะส่งคนออกไปสำรวจว่ามีอะไรอยู่หลังเนินเขา หรือในอาคารข้างหน้ามันเสี่ยงชีวิตมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ด้วยโดรนจิ๋วอย่าง Raven เนี่ย พวกเขาสามารถปล่อยมันขึ้นไปบินสำรวจได้อย่างรวดเร็ว ได้ภาพแบบเรียลไทม์เห็นสิ่งกีดขวาง หรือแม้แต่ศัตรูที่ซุ่มอยู่ล่วงหน้าทำให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น และช่วยปกป้องชีวิตของทหารได้มหาศาลเลยค่ะ โดรนพวกนี้มันมีน้ำหนักเบาพับเก็บง่ายบินได้นาน และให้ข้อมูลที่สำคัญแบบที่สายลับคนไหน ก็ทำไม่ได้ดีเท่านี้เลย นอกจากโดรนลาดตระเวนแล้ว AeroVironment ยังมีอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ Loitering Munitions ที่เปลี่ยนเกมการรบไปอีกขั้นเลยค่ะ ที่ดังที่สุดก็คือรุ่น Switchblade นั่นเอง บางคนอาจจะเรียกว่าโดรนพลีชีพ เพราะมันสามารถพุ่งเข้าชนเป้าหมายได้โดยตรง แต่จุดเด่นของมันไม่ได้อยู่ที่การทำลายล้างอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเรื่องของความแม่นยำและการลดความเสียหายข้างเคียงค่ะ คิดดูสิคะ ปกติเวลาจะโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลๆ อาจจะต้องใช้ปืนใหญ่ หรือขีปนาวุธขนาดใหญ่ ที่อาจจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ Switchblade เนี่ย มันทั้งสอดแนมหาเป้าหมาย และโจมตีได้ในตัวเดียว แถมผู้ควบคุมยังสามารถสั่งยกเลิกภารกิจได้ตลอดเวลา หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป หรือระบุได้ว่าเป้าหมายไม่ใช่ที่ต้องการจริงๆ นี่เป็นการพลิกโฉมการรบเลยนะ จากที่เคยต้องเสี่ยงชีวิตทหาร หรือทำลายล้างเป็นวงกว้าง กลายเป็นการโจมตีที่แม่นยำและควบคุมได้ค่ะ ทำให้ภารกิจอันตรายเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความสูญเสียที่ไม่จำเป็นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย แต่ AeroVironment ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามรบเท่านั้นนะคะ พวกเขายังมองไกลไปถึงอนาคตที่หลากหลายกว่านั้นด้วยค่ะ อย่างเช่น ระบบ High Altitude Pseudo Satellite HAPS อย่างโครงการ HAWK 30 ที่พัฒนาขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่โดรนธรรมดา โดรนธรรมดาแล้วนะ แต่มันคือเครื่องบินพลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถบินอยู่บนชั้นบรรยากาศสูงๆ ได้เป็นเวลานานมากๆ คล้ายๆกับดาวเทียมเลยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติร้ายแรง จนโครงข่ายการสื่อสารภาคพื้นดินเสียหายหมดสิ้น การจะฟื้นฟูสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์มือถือให้กับพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่โดนผลกระทบเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากมากเลยใช่ไหมคะ แต่ด้วย HAPS เนี่ย เราสามารถส่งมันขึ้นไปเพื่อเป็นสถานีฐานชั่วคราวบนฟ้า ให้บริการอินเทอร์เน็ต หรือการสื่อสารได้อย่างรวดเร็วทันที นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม ติดตามการเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ หรือแม้แต่ตรวจสอบสภาพอากาศในระยะยาวได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาดาวเทียมราคาแพงค่ะ นี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมากๆเลย ที่จะนำประโยชน์มาให้ทั้งทางทหารและพลเรือนในระยะยาวค่ะ และอีกหนึ่งความน่าสนใจที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของบริษัท คือการที่พวกเขายังขยายธุรกิจไปสู่ ระบบชาร์จแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า EV ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่เกี่ยวข้องกับโดรนโดยตรง แต่มันก็แสดงให้เห็นว่า AeroVironment ไม่ได้ยึดติดกับแค่เทคโนโลยีการบินเท่านั้น แต่พวกเขายังคงแสวงหานวัตกรรม และโอกาสใหม่ๆ ในตลาดที่มีการเติบโตสูง อย่างพลังงานสะอาด และยานยนต์ไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ ทีนี้มาดูในมุมของนักลงทุนกันบ้างนะคะ ทำไมหุ้น AV AV ถึงน่าสนใจสำหรับช่องนักคิดมั่งคั่งของเรา 1. ผู้นำตลาดที่แข็งแกร่ง AeroVironment เป็นผู้นำในตลาดระบบอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก และอาวุธปล่อยนำวิถี ซึ่งเป็นตลาดที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากความต้องการด้านความมั่นคงทั่วโลกค่ะ 2. ความต้องการที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เทคโนโลยีของพวกเขากลายเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันประเทศยุคใหม่ ที่เน้นความคล่องตัวความแม่นยำ และการลดความเสี่ยงต่อกำลังพล การลงทุนด้านนี้จึงมีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งที่ไหนก็ตามค่ะ 3. นวัตกรรมที่ไม่หยุดยั้ง บริษัทนี้ไม่เคยหยุดคิดค้น และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนไปของลูกค้า และมองหาโอกาสในตลาดใหม่ๆ อยู่เสมอ เช่น HAPS และ EV Charging ค่ะ 4. การกระจายความเสี่ยงและโอกาสใหม่ๆ การขยายไปสู่ภาคพลเรือนอย่างเทคโนโลยี HAPS สำหรับการสื่อสาร และสำรวจ หรือระบบชาร์จ EV จะช่วยลดการพึ่งพิงรายได้จากสัญญาภาครัฐเพียงอย่างเดียว และเปิดประตูสู่การเติบโตในตลาดที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตค่ะ แต่แน่นอนค่ะ การลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยง เราก็ต้องพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ด้วยนะคะ การพึ่งพิงภาครัฐ รายได้ส่วนใหญ่ของ AeroVironment ยังคงมาจากสัญญากับหน่วยงานรัฐบาล โดยเฉพาะกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนโยบาย หรือการตัดงบประมาณได้ค่ะ ประเด็นด้านจริยธรรม เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการทหาร มักจะมาพร้อมกับคำถามด้านจริยธรรมเสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของอาวุธควบคุมระยะไกล หรือโดรนที่มีศักยภาพในการโจมตี ซึ่งอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของบริษัทได้ค่ะ การแข่งขัน แม้จะเป็นผู้นำ แต่ตลาดโดรน และเทคโนโลยีทางทหาร ก็มีคู่แข่งหน้าใหม่ และบริษัทใหญ่ ๆ ที่เข้ามาแข่งขันอยู่ตลอดเวลา โดยสรุปแล้วนะคะ หุ้น AVAV ของ AeroVironment ถือเป็นบริษัทที่น่าจับตามองมาก ๆ ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่สนใจในนวัตกรรม เทคโนโลยีที่พลิกโฉมโลก และมองหาโอกาสในการลงทุนในธุรกิจที่อยู่แถวหน้าของทั้งความมั่นคง และการใช้งานในชีวิตประจำวัน แม้จะมีปัจจัยที่ต้องพิจารณา แต่ศักยภาพของโดรนฮีโร่ตัวจิ๋วของพวกเขาก็ใหญ่เกินตัว และอาจจะนำพาผลลัพธ์ที่น่าประทับใจมาให้เราได้จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ